วัชระส่งหลักฐานเด็ดให้ศาลทุจริตมัดแน่นสรศักดิ์ชัชวาลไม่ส่งเอกสารตามหมายเรียก นายวัชระเพชรทองอดีตสสพรรคประชาธิปัตย์เปิดเผยว่าที่ห้อง สี่ศูนย์สาม ศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางได้สืบพยานโจทก์ในคดีอาญาหมายเลขคดีดำที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คดีอาญาหมายเลขคดีแดงที่ สามสิบสาม สามสิบสี่ ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ระหว่างนายวัชระเพชรทองโจทก์นายสรศักดิ์เพียรเวชจำเลยที่หนึ่ง นายชัชวาลอภิบาลศรีจำเลยที่สอง นายวัชระเพชรทองโจทก์ฟ้องนายสรศักดิ์เพียรเวชอดีตเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรจำเลยที่หนึ่งนายชัชวาลอภิบาลศรีอดีตสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติประธานคณะกรรมการเร่งรัดโครงการก่อสร้างอาคารรัฐสภาแห่งใหม่จำเลยที่สองในความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ในข้อหาเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใดหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริตแจ้งความเท็จต่อเจ้าพนักงานและขัดขืนหมายศาลให้ส่งเอกสารในการพิจารณาคดีโดยนายวัชระโจทก์ได้บรรยายคำฟ้องว่านายสรศักดิ์เป็นหัวหน้าส่วนราชการสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรมีอำนาจหน้าที่รับผิดชอบในการบริหารราชการของสภาผู้แทนราษฎรให้เป็นไปตามกฎหมายข้อบัญญัติระเบียบและข้อบังคับของทางราชการมีอำนาจสั่งการอนุญาตและอนุมัติและกระทำการแทนสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรและเป็นเจ้าพนักงานตามประมวลกฎหมายอาญาและยังได้รับการแต่งตั้งจากประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติให้เป็นคณะกรรมการเร่งรัดและติดตามโครงการก่อสร้างอาคารรัฐสภาแห่งใหม่จำเลยซึ่งเป็นผู้ครอบครองเอกสารและได้รับหมายเรียกพยานเอกสารของศาลอาญาคดีอาญาหมายเลขแดงที่ออ่าง แปดสามแปดทับสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ระหว่างนายชัชวาลอภิบาลศรีโจทก์และนายวัชระเพชรทองจำเลยให้เร่งรัดส่งเอกสารที่อยู่ในความครอบครองของจำเลยไปยังศาลอาญาเพื่อใช้ในการพิจารณาคดี ต่อมาเมื่อวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด แต่นายสรศักดิ์ได้บังอาจแจ้งข้อความอันเป็นเท็จแก่อธิบดีผู้พิพากษาศาลอาญาโดยมีหนังสือแจ้งว่าไม่สามารถจัดส่งให้ได้เนื่องจากไม่มีแถบบันทึกเสียงของการประชุมคณะกรรมการเร่งรัดและติดตามโครงการก่อสร้างอาคารรัฐสภาแห่งใหม่เมื่อวันที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถือว่าเป็นการแจ้งข้อความอันเป็นเท็จเพราะความจริงแล้วในการประชุมของคณะกรรมการเร่งรัดและติดตามโครงการก่อสร้างอาคารรัฐสภาแห่งใหม่ดังกล่าวได้มีการบันทึกชวเลขแถบเสียงและบันทึกการประชุมโดยมีรายละเอียดผู้เข้าประชุมผู้ไม่ได้เข้าประชุมวันเดือนปีครั้งที่และข้อความที่ประชุมซึ่งเป็นเอกสารราชการตามระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยงานสารบัญพุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยยี่สิบหก จำเลยซึ่งเป็นกรรมการและผู้เข้าร่วมการประชุมเป็นผู้ครอบครองเอกสารดังกล่าวและทราบดีว่าต้องการมีบันทึกชวเลขแถบเสียงหรือรายงานชวเลขและบันทึกการประชุมไว้และต้องเก็บรักษาไว้ที่สำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรตามกฎหมายแต่กลับแจ้งความเท็จว่าไม่มีการบันทึกการประชุมเพื่อเป็นเหตุไม่ต้องส่งเอกสารดังกล่าวต่ออธิบดีผู้พิพากษาศาลอาญาและตามหมายเรียกพยานเอกสารข้างต้นทั้งนี้เพื่อช่วยเหลือนายชัชวาลอภิบาลศรีซึ่งเป็นประธานคณะกรรมการเร่งรัดและติดตามโครงการก่อสร้างอาคารรัฐสภาแห่งใหม่และเพื่อมิให้นายวัชระโจทก์ได้ใช้เอกสารดังกล่าวเป็นหลักฐานในการต่อสู้คดีในคดีอาญาหมายเลขดำที่ออ่าง แปดสามแปดทับสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ของศาลอาญาดังกล่าวซึ่งมีนายชัชวาลอภิบาลศรีเป็นโจทก์การกระทำของจำเลยเป็นการแจ้งข้อความอันเป็นเท็จต่อเจ้าพนักงานและเป็นการจงใจขัดขืนหมายหรือคำสั่งศาลให้ส่งทรัพย์หรือเอกสารในการพิจารณาคดีและเป็นการปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเพื่อให้เกิดความเสียหายแก่โจทก์ผู้อื่นหรือประชาชนหรือปฏิบัติหน้าที่หรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริตทำให้โจทก์ได้รับความเสียหายจากผลการตรวจสอบปรากฏว่า หนึ่ง สำนักรายงานการประชุมและชวเลขมีหน้าที่จดและจัดทำรายงานการประชุมคณะกรรมการแต่ไม่มีอำนาจพิจารณาอนุญาตให้ข้อมูลดังกล่าวเนื่องจากไม่ใช่เจ้าของข้อมูลที่แท้จริง สอง รายงานการประชุมของคณะกรรมการเร่งรัดและติดตามโครงการก่อสร้างอาคารรัฐสภาแห่งใหม่เจ้าของข้อมูลที่แท้จริงคือคณะกรรมการเร่งรัดและติดตามโครงการก่อสร้างอาคารรัฐสภาแห่งใหม่ซึ่งเกี่ยวกับสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาปฏิบัติหน้าที่สำนักงานเลขาธิการสภานิติบัญญัติแห่งชาติ นั่นก็คือนายณัฐ ผาสุขเลขาธิการวุฒิสภาเป็นกรรมการและเลขานุการของคณะกรรมการ สาม สำนักรายงานการประชุมและชวเลขได้ส่งมอบรายงานการประชุมของวันพุธที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และไฟล์เสียงในรูปแบบซีดีให้กับนางสาวสิรินยาภาจันทพิรักษ์ซึ่งเป็นฝ่ายเลขานุการและคณะกรรมการเร่งรัดและติดตามโครงการก่อสร้างอาคารรัฐสภาแห่งใหม่แล้วเมื่อวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โจทก์ชี้ช่องให้สืบพยานให้ศาลเห็นว่าจำเลยปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบโดยกฎหมายมีเจตนากลั่นแกล้งโจทก์ให้ได้รับความเสียหายวันนี้สืบพยานโจทก์เสร็จจำนวนสองปากและอนุญาตให้โจทก์นำพยานบุคคลเข้าเบิกความจำนวนอีกสามปากในวันที่หนึ่งและสิบสี่กุมภาพันธ์ สองพั ห้าร้อยหกสิบหก ก่อนหน้านี้ศาลชั้นต้นมีคำพิพากษายกฟ้องทุกข้อหาโดยไม่ไต่สวนมูลฟ้องแต่ศาลอุทธรณ์แผนกคดีทุจริตและประพฤติมิชอบไม่เห็นด้วยบางส่วนและพิพากษาแก้เป็นว่าให้ศาลชั้นต้นดำเนินการไต่สวนมูลฟ้องเฉพาะในความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด อันหนึ่งฐานความผิดมาตรา หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ผู้ใดแจ้งข้อความอันเป็นเท็จแก่เจ้าพนักงานซึ่งอาจทำให้ผู้อื่นหรือประชาชนเสียหายต้องระวางโทษจำคุกไม่เกินหกเดือนหรือปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด บัญญัติว่าผู้ใดเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใดหรือปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริตต้องระวางโทษจำคุกตั้งแต่หนึ่งปีถึงสิบปีหรือปรับตั้งแต่ สองพัน บาทถึง สองหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ